ดังเลยนะดังเลย เก่งมากเก่งมาก นั้นขอชื่อทุกคนร้องเพลงให้แบบดังๆหน่อยได้ไหมครับโอเคไหม โอเคครับผม
เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป ฉันทำให้เธอผิดหวังฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน ฉันรักเธอ มากมายเท่าไร เธอเองก็รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน มากเท่าไร ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนที่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์จากคนมันหมดใจ
แต่เธอก็เธอยังรักยังห่วงใยแต่เธอดีของเรายังพอมีความหมายที่โปรดอย่าจากฉันไป
ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
สวัสดีครับ ยังไงต้าอูมา
ฉันผิดไป แต่ไม่ได้ตั้งใจ เป็นเหตุให้ฉันผิดพลั้งกับฉันดีๆอีกครั้งให้เธอโปรดมั่นใจ ฉันขอได้ไหม
พร้อมกันมามา
ฉันกำลังขอร้องวอนวอนที่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์จากคนมันหมดใจ
แต่เธอก็เธอยังรักยังห่วงใยแต่เธอดีของเรายังพอมีความหมายที่โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
หากว่าเธอยังรักยังห่วงใย หากว่าเธอยังมีน้ำใจฉันหน่อย
อย่าปล่อยให้ฉันที่น้อยพอเรื่อยไป หากว่าฉันยังดีไม่พอก็จะขอทำดีเธอด้วยตัวฉัน
พี่โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
ไอ้ใครเคยดูร้านเซคอนบ้างฮะ สุดท้ายช่วยกันได้ไหม
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนที่อย่าไป
ทิ้งตัวลงคุกเข่า
พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไป
มันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนเป็นหมดใจ
แต่ถ้าตัวเธอยังรัก
ยังห่วงใยแต่เธอที่ของเรา
ยังพอมีความหมายโปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจ
ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยแต่เธอที่ของเรายังพอมีความหมาย
ได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย Yeah yeah yeah
โอ้โห คือ
ยังไง
ผมต้องบอกว่า วันนี้นี่ทุกคนตรงนี้นี่เหมือนบ้านของออฟโรดเลยนะฮะ
ทุกคนตรงนี้แสดงว่าคุณก็เป็นคนในบ้านผมเหมือนกัน
ได้ ผมแค่รู้สึกว่าแบบ คนที่บ้านคุณต้อนรับผมอบอุ่นมาก
อ่า อยู่แล้วคนหาดใหญ่เขาบอกว่าร้อยนี่ใช่ไหม เป็นไงของหาดใหญ่เขาร้อยไหม
ร้อยอย่างร้อยอย่างแรง
ร้อยจังหู้
ร้อยอย่างแรง
วันนี้นะผมก็กลับมาก็เอาของดีหาดใหญ่ให้เขาก็คือไก่ทอดหาดใหญ่ถูกไหมครับมีไก่ทอดหาดใหญ่มีชาชักเออมีอะไรอีก มีผมด้วย ไอ้นี่มันแน่นอนอยู่แล้ว นี่ไงแล้วก็ของดีหาดใหญ่ไม่ใช่แค่ผมนะทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้เลยครับผมไหนขอเสียงตัวเองหน่อยแล้ว อ่า
ซึ่งวันนี้ เราก็ต้องมีโชว์มาหลายอย่างอยู่แล้วนะฮะ
ใช่
เพลงต่อไปผมเชื่อว่าทุกคนร้องได้แน่นอน
ใช่ อยู่แล้วเพราะว่าแบบเป็นเพลงที่แบบภูมิใจนำเสนอแล้ววันนี้เป็นเป็นวันที่ผมได้กลับมาหาดใหญ่ อีกครั้งอ่ะใครที่ยังไม่รู้นะผมผมเป็นเด็กหาดใหญ่นะครับอ่า ก็อยากจะบอกว่า วันนี้กลับมาหาดใหญ่ขอบคุณทางเซ็นทรัลมากๆที่ได้ให้ผมกลับมาวันนี้กับพี่ต้าห์อู๋แล้วก็วันนี้ได้นำเพลงที่ค่อนข้างภูมิใจมากๆเป็นเพลงของวงเรา
ใช่ครับ
อ่า
อ่า
มามอบความสุขให้กับทุกๆคนได้ฟังกันอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว รอดูเลยครับผม
ขอเสียงตบมือให้ออฟโรดด้วยครับผมเขาเป็นคนเหงื่อไม่ออกนะ
อะไรนะ
แสดงว่าเขาเนี่ยตื่นเต้นจริงๆนะเนี่ย
ตื่นเต้นวันนี้ไงได้ได้หลอกบ้านมาเจอพี่ๆนี่
พวกคุณทำให้ออฟโรดใจเต้นนะครับ
โอ้ย
I just say you guys make Off-road heart beat. 我刚刚说的，你们让让小鹿心动了。
อ่าสิงต้องอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะทำให้ใจสั่นมากกว่านี้เนี่ยแบบถ้าได้ฟังเพลงเพราะๆของพี่ต้าห์อู๋ไงนะ อ่าเดี๋ยวขอมอบเวทีนี้ต่อให้พี่ต้าห์อู๋ครับ
วันนี้นะครับจริงๆเพิ่งผ่าน วันเพ็ญเดือนสิบสองนะครับ
น้ำก็นอง
เต็มตลิ่ง
เราทั้งหลาย
ชายหญิง
สนุกกันจริงมันลอยกระทง ลอยลอยกระทงอ่ะลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทงเฮ้ยลำวงวันลอยกระทงกับบุญจะส่งให้เราสุขใจ
สภาพถ้าพี่ลำแบบนี้พี่น่าจะไม่ได้กลับบ้าน
ไม่ได้กลับแล้ว
ไม่น่าจะพ้นสี่แยกนี้
เออเป็นไงเรือกอแรกบ้านผมสวยไหมสวยไหม
สวย สวย
สวย สวยไหมครับ
สวย
สวยเรือ แฟนครับใช่ไหม
แน่แล้วไม่อยากลบบานเลย อ่ามันอาจจะเหนื่อยๆนิดนึงแต่ว่าได้ได้อยู่
พี่ผมก็ไม่ต่างกัน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
จริงๆผมพูดใต้ได้นิดนึงนะ
เฮ้ยยังไง
ไม่รู้ทำพื้นได้ แค่ยบแลเขาแค่แค่ ก็ไม่กล้ารักเกิดจากใจ
อยากให้รู้ว่าเวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นเต้น
อยาก เวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่น ได้แต่มองแล้วเดินผ่าน
อยาก มองเธอเดินผ่านไป ไม่รู้ต่อใดนี้จะได้ร้องเพลงนี้
อ่ะเพลงนี้เป็นเพลงที่เรามามอบจริงๆผมรู้สึกว่าบรรยากาศวันนี้มันค่อนข้างอบอุ่นมากๆแล้วก็ผมเชื่อว่าพระจันทร์อยู่ไหนพระจันทร์ฮัลโหล
ใช่ครับ พระจันทร์อยู่ไหน
พระจันทร์
เอาไม่ต้องพระจันทร์แล้วกันวันนี้เรามีเนี่ยต้นคริสต์มาส
นี่ เป็นดวงดาวของพวกเรา
เป็นดวงดาวนะครับผม ขอส่งมอบเพลงนี้ให้กับทุกๆคนเป็นตัวแทนความรักจากพวกเราสองคนนะ อ่า ร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับทุกคน
ในคืนที่เราฉันมองตาสบกันแต่ฉันนั้นรู้สึก ส่วนลึกข้างในหัวใจของฉันมันเปลี่ยนไป ไม่เป็นดังเช่นเคย เธอยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ไกลจากฉัน เท่าไร แต่ใจกลับไกลเหมือนเราไม่เคยไกลกัน กลางวันต้นในคืนฉันเต็มดวงผู้คนได้พบเรา ตราบนั้นบรรยากาศยังคงยังเงียบเหงา ไม่เป็นดังเช่นเคย ฉันยืนอยู่ตรงนี้ แม้มีผู้คนลายล้อมนับพัน ช่างมันเพราะฉันไม่คิดมองใครอื่นเลย ในคืนแสงจันทร์ส่อง และยิบตาดวงดาราดังดวงตา นางฟ้าจ้องมองเป็นพยานในยามราตรีบรรเลงขับขานเพลงรักเพื่อเรา ฉันขอมือเธอเต้นรำกับฉันคืนนี้ ไม่ช่วงชีวิตของฉันที่มีจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่ฉันรอเพื่อพบเธอ ไม่ช่วงเวลาที่เหลือของฉันจะมีเท่าไรก็ตามแต่ฉันจะอยู่เพื่อรักเพื่อความรักเพื่อเพียงแค่เธอ ในคืนแสงจันทร์ส่อง ระยิบตาดวงดาราดังดวงตา นางฟ้า จ้องมองเป็นพยานในยามที่บรรเลงขับขานเพลงรักเพื่อ เรา ฉันขอมือเธอ
ฉันขอมือเธอ
เต้นรำกับฉันคืนนี้ Na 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 na.
เดี๋ยว โอเค
ฉันรักเธอ หมดใจของฉัน ที่ที่มี
และส่งเสียงอีกครั้งให้แก่ต้าห์อู๋-ออฟโรด